สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เป็นวันพุธเดี๋ยวจะพาชมสวนไผ่กัน นะครับมีปลูกทั้งต้นไผ่แล้วก็ ต้นมะพร้าวต้นกล้วยแล้วก็ อันนี้ก็คือไผ่กิมซุงนะครับกำลังให้หน่อแล้วนะครับ หน่อกำลังจะออกมานะครับ มีเยอะนะครับ แล้วก็ปลูกไว้หลายต้นแล้วก็เป็นอุโมงค์ต้นไผ่ด้วยตรงนี้ คือให้ความร่มรื่นได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งไผ่กิมซุงนี่ก็สามารถที่จะ ทาบกิ่งตอนกิ่งเอาไป ไปเพาะชำได้ นะครับขยายผลได้นี่ผมซื้อมาครั้งแรกก็ มีเพียงไม่กี่ต้นเองอันนี้ก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ ขยายไปได้ จาก จากสิบห้าต้นนะอันนี้ขยายได้เป็นร้อยต้นเลยนะครับ แล้วก็สามารถลำต้นก็สามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ นี้จะเห็นได้ว่าก็มีต้นมะกอกน้ำด้วยนะครับมะกอกน้ำ ซึ่ง หน้าหน้าฤดูฝนก็จะให้ ผลให้ดอกผลเป็นอย่างมาก ก็จริงๆก็ไม่มีหรอกแต่ว่าอันนี้ก็เอาพันธุ์มาปลูก นะครับมาปลูกที่พนัสนิคม แล้วอันนี้ก็ก็จะมีบ่อเก็บน้ำไว้ใช้สอย ในการ รดต้นไม้รดผัก พวกนี้แล้วก็ใช้สอยใช้ประโยชน์ ตัวนี้ก็เป็นเป็นแก้มลิงเป็นบ่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง นี่ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ไม่ไม่แห้งนะครับอันนี้เก็บได้ตลอด ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับสามารถเก็บได้
ที่สองเฮาสัญญากันพี่บ่ลืมแต่เขาคุณ เคยนอนนุ่นตากน้องจะดอมเบาออมออมเบา ออม
นี่ฝนก็เริ่มลงมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็
ลานางเอ้ย
ก็จะมี
พร้อมล้อม
ริมบ่อนี่ก็จะจะปลูกต้นไผ่เพื่อให้มันยึดเกาะยึดริมบ่อ เอ่อมันจะได้ตลิ่งจะได้ไม่พังทลายนะครับอันนี้ก็มีทั้งต้น อ่า อะไรเรียกก็ต้น
ฟังใจบอก
ทั้งต้นยางนา นะครับต้น
น้องบ่เหลือแท้ให้แก
อ่าจบกอะไรพวกนี้ แล้วก็ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ด้วยกัน เป็นไม้ยืนต้นนะครับอันนี้ก็ประมาณอายุประมาณห้าปี นะครับ ในขอบบ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับเพราะว่า เราจะปลูกให้มันยึดเกาะดินนะครับ นี่ช่วยได้ช่วยได้เป็นอย่างดีนะครับ
เขาก่อนอยู่เที่ยงนาคุณแล้ว ดอกมันป่านิด
นี่ก็จะบ่อ บ่อเก็บกักน้ำประมาณหนึ่งไร่นะครับไว้ลึกประมาณแปดเมตรนะครับ
คำเอ่ย ลานางเอ้ยอายพ้องคอใจน้องปานทั้งป่าบัดลำแนง
จากเดิมเป็นที่โล่งนะฮะจากเดิมเป็นที่โล่ง
อายนั้นยังได้ตื้มแต้มตะแบงดอกคุณบาท
พอเรามาปลูกแล้วมันก็ร่มรื่นร่มรื่นดีนะฮะ
เอามาสานเป็นมงกุฎใส่หัวให้นางเจ้า สุขสองเฮาเข้านั้นหรือมันทองบ่ทันทอลืมแล้วบ่ยอดสู่มัดลา
ก็ในช่วง กลางวันเด็กๆก็จะพากันมาพักผ่อน
ห่างดอกทางกัน นับแต่น้องจากบ้านนานลวงน้อหลายปี
ใต้ร่มไม้ก็จะให้ความร่มเย็น
บ่เห็นเหี่ยวสาวข่าวข่าวบ่เห็นซ้ำหรือลืมคำเคยเว้าจากกันแต่เข้าก่อนลืมหน้าดอนโคกป่าบาเทียงหน้าหน่อยบัดทางนี้
นี่ก็เป็นไผ่เก้าดาวนะครับ ไผ่เก้าดาว นะครับนี่ก็ เห็นได้ว่าสวนประมาณสัก สามไร่นะฮะตรงนี้ก็ ก็ปลูกไว้เยอะนะปลูกเป็นร้อยต้นเลย
ลืมอดีตตั้งแต่กี้ถิ่มความเก่าดอกทั้งสอง
คือ บางครั้งก็ปลูกถี่เกินไปแต่ว่ามันก็
บ่เหลียวมองคนคอย
แย่งกันโตนะครับ ครับเดี๋ยวก็
สิจอยตายละดีเจ้า
โอกาสหน้าจะพามาเยี่ยมชมอีกครั้งนะครับ
สัญญาเฮาคงห่าง